ฮัลโหล ฮัลโหลดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมร้องเรียนไปไปใส่รายละเอียดกล่องของความอาจารย์สองตั้งแต่สามสี่วันแล้วครับไม่มีคนดูรายละเอียดเลยครับ
มันมันมันเป็นเรื่องอะไรครับ
ผมเรื่องเรื่องเจ้าเรื่องผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบต
ครับ
เอาที่อบตเอาที่สปกเนี่ยไปของชาวบ้านเนี่ยไปขาย
ครับ
พอชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยพ่อเพื่อนผมเนี่ยเขาเสียชีวิต
ครับ
พอพอเริ่มพอเสียชีวิตปั๊บเนี่ยพอเข้าไปทำที่ดินเนี่ย
อืม
เริ่มเริ่มทำไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอมันรู้ทีหลังเนี่ย เขาผู้ใหญ่บ้านกำนันกำนันเนี่ยเอาที่ไปขายเอาที่ไปแบ่งขายแบ่งตัดเป็นล็อกขายขายขาย
อ่าฮะ ครับ
เขาก็อ้างว่าพ่อเพื่อนผมเนี่ยขายที่ดินแล้ว
เออ
เราก็บอกว่าถ้าพ่อพ่อเพื่อนผมเนี่ยขายที่ดินแล้วเนี่ย
อืม
สปกยึดไปเลยผิดระเบียบสปกยึดไปแต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาที่สปกมาแบ่งขายคุณไม่มีอำนาจขนาดนั้น
ครับ อืม
แล้วแล้วคุณเป็นเจ้าที่รัฐคุณทำอย่างเงี้ยคุณผิดอยู่แล้ว
ครับ
ผมเนี่ยไปร้องเรียนที่สปก
ครับ
จังหวัดสระแก้ว
ครับ
มาเป็น
ครับ
เรื่องเนี้ยร้องเรื่องนี้ถึงสปกสระแก้วเนี่ยมาหลายปีแล้วแล้วผมเองเริ่มดำเนินการร้องเรียนเรื่องนี้จริงจังเนี่ยมาครึ่งปีเกือบปีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วผมไปร้องผู้ใหญ่บ้านที่ ตัวอำเภอคลองหาด
ครับ
กับร้องกับตัวท่านนายอำเภอ ก็ร้องคุยนายอำเภอโดยตรง
ครับ ครับ
คุยกับปลัดอาวุโส
ครับ
คุยกับเจ้าที่ศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
ไม่มีความคืบหน้าเลยครับ
ไม่มีความคืบหน้านะเอ๊ะคลิปนี้ที่คลิปเนี้ยที่คุณคุยกับผมเนี่ยสามารถเอาออกอากาศได้ไหม
แล้วเขา ได้ครับได้ครับ
ได้เลยนะเอางั้นคุณก็พูดไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปคุณออกอากาศนะอ่ะพูดไปเลย
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะ
แล้วอาอาจารย์คือที่สปกแปลงเนี้ยอ่า เป็นของพ่อเพื่อนแล้วเขาเองเนี่ย
ครับ
พอพอเพื่อนพอพ่อเพื่อนเสียชีวิตเขาก็อ้างอย่างเดียวเขาอ้างว่าให้ที่พ่อคุณอ่ะขายสสแล้วเราก็บอกว่าถ้าขายสสแล้วเนี่ยผิดระเบียบก็ยึดไปเราไม่ได้อะไร
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพ่ออ่าเพื่อนผมก็ไปทำใบสปกใหม่
ครับ
จนมีประกาศแล้วอะไรแล้วใบสปกใหม่เนี่ยได้ได้มาแล้วแต่พอได้มาแล้วเนี่ยพอเพื่อนผมเนี่ยกับพี่น้องเขาจะไปทำที่ดินเนี่ยก็ทำไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
บ้านเนี่ยจัดล็อกเลยจัดล็อกแบ่งเป็นล็อกขายคนนั้นคนนั้นคนนั้นพอตอนหลังเนี่ยพอเรื่องมันดังพอเรื่องมันดังใหญ่
ครับ
ก็ไป ไปบล็อกคนที่ซื้อบอกว่า แจกว่าแจก
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเผอิญว่าในที่ดินเนี่ยมันมีอยู่แปลงหนึ่ง
ครับ
ทุกคนซื้อเป็นผู้การเป็นตำรวจระดับผู้การจังหวัด
ครับ ครับ
เขาซื้อเขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาโดนกำนันตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มาขาย
ครับ
และกำนันคนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นนายกอบตแล้ว
ครับ
อ่ะแล้วไอ้ไอ้คลิปที่คุยคุยกับผู้การเนี่ยผมก็ส่งให้อาจารย์แล้วอยู่ในอยู่ใน inbox
อ่าส่งมาแล้วนะ
ส่งมาแล้วครับ
ครับ ผมจะเอาได้มาเปิดเปิดได้เลยนะ
แล้วเสร็จแล้ว เปิดได้เลยครับแต่แต่แต่ถ้าอันไหนอันไหนที่ถ้าเดือดร้อนถึงตำรวจก็ถ้าไม่มีชื่ออะไรก็ไม่เป็นไรก็อาจารย์ก็นั่นแล้วกัน
ครับ ครับ ครับได้ครับ
แล้ว แล้วตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยท้าทายผมเองเนี่ยผมไปหาเขาคนที่ขายเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เป็นอดีตกำนัน
ครับ
แล้วผู้ใหญ่บ้านคนที่ขายในปัจจุบันเนี่ยแฟนเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนผมไปหาเขาเนี่ยเขาพูดตั้งเลงเลยเขาพูดใส่หน้าผมว่าเอ้ยให้รู้มั้งที่นี่ที่ไหนเขาอ้างเขาอ้าง
ครับ <laughs>
เขาอ้างสส
ครับ
พอเขาสสเสร็จเราก็ไปหาสสเราก็ไปสำนักสส
ครับ ครับ
เราก็บอกว่าถ้าถ้าท่านสสซื้อถ้าเขาขายแล้วเนี่ย
ครับ
ของเราทำผิดเราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ยึดไปกติกามีอยู่แต่คุณแต่คุณไม่ได้มีสิทธิ์ขนาดว่าคุณต้องเอาที่สปกไปดำเนินการมาแบ่งกับคนนั้นคนนี้ไล่กี่ไร่กี่ไร่
ครับ อ่า ครับ อ่าอันนี้มันทำไม่ได้อยู่แล้วชัดเจน
ใช่ครับแล้วทุกวันนี้ที่แปลงนี้สปกเนี่ยตรวจสอบผมไม่รู้ตรวจสอบยังไงเราจริงๆเจ้าที่สปกดีนะก็รักกันนะไปกี่ครั้งท่านก็พูดดีท่านให้ความ
ครับ ครับ ครับ
ให้ความอำนวยความสะดวกดีมากอะแต่เหมือนงานไม่เดินอะเหมือนงานไม่เดิน
ครับ ครับ อืม
แล้วตัวแล้วตัวในอำเภอเองเนี่ยท่านก็ท่านก็ไฟก็ก็ก็บู๊ท่านก็บอกว่าเคยมีชาวบ้าน
ครับ ครับ
มาร้องเรียนว่ามาร้องเรียนว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรับเงิน
ครับ
รับเงินค่าเซ็นเอกสารท่านก็เอาออกแต่เราบอกว่าท่านแต่เรื่องนี้มันใหญ่กว่าเรื่องค่าเซ็นเอกสารนะ
ครับ
การที่ผู้ใหญ่บ้านเราที่สปกไปแจกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ครับใช่ครับ
ท่านต้องดำเนินการให้แต่นี่มันครึ่งปีแล้วท่าน
ครับ เออ ได้ได้นะเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ขึ้นเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับแล้วก็เสร็จแล้วอ่าอาจจะต้องทำสื่อสอบถามหรืออะไรก็ติดต่อท่านอีกทีนะ
ผมผมมีผมผมมีเอกสารครบแล้วเรื่อง
อ่าส่งมาทาง inbox แล้วนะ
ใช่แล้วเรื่องแล้วเรื่องที่คลิปที่ไปคุยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอ้ยนักเลงมากนักเลงมาก
ครับ ครับ
เขาเขาเขาคุยเสร็จเนี่ยเขาเดินไปทำท่าเหมือนจะไปหยิบปืนจะไปเดี๋ยวบอกว่าให้รู้มั้งที่นี่สระที่นี่ที่ไหนที่นี่สระแก้วนะเราคิด
<laughs> ได้ได้ได้
อาจารย์อาจารย์ที่ที่ผมคุยกับอาจารย์เนี่ยผมมีหลักฐานหมดและคลิป
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเอาคลิปนี้ขึ้นเลยนะ
ได้แล้วผมมีคลิปที่ผมคุยกับทางผู้การที่ว่าโดนหลอกขายที่เหมือนกันเนี่ย
ครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมดูใน inbox อีกทีนะครับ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 สวัสดีครับ
ผมผมส่งนี้นะ ได้ครับได้ครับ อาจารย์ผมผมผมมีเรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องนี้ก็ดังเหมือนกัน
ครับ ครับ
เรื่องครูโกงค่าน้ำเด็กในโรงเรียน
เอออ่าเป็นไงว่ามา
คือเด็กนักเรียนเนี่ยคือโรงเรียนเนี่ยทำสัญญาจัดจัดทำสัญญาจ้างสัญญาจ้างก็คือขายของในโรงเรียนเนี่ยโดยสัญญาที่ทำให้ขายขายน้ำในโรงเรียนคือ
ครับ ครับครับ
ขั้นต่ำคือห้าบาท
ครับ
ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาท
อืม
แต่เสร็จแล้วเนี่ย ครูเนี่ยไปฮั้วกับร้านค้า
ครับ
เอาน้ำราคาจากห้าบาทออกไม่มีห้าบาทขายไปเอาร้านเจ็ดบาทมาขายโดยที่ครูเนี่ย
ครับ ครับ
ไปแบ่งกับร้านค้าคนละบาท
ครับ
อันเนี้ยผมเนี่ยผมเป็นคนร้องเรียนพอร้องเรียนเสร็จพอเจอหลักฐานผมก็โทรถาม
ครับ
แล้วตอนที่ผมโทรถามเนี่ยผมก็อัดคลิปครูที่รับเงินโรงเรียนไว้ไอ้รับเงินร้านค้าไว้
ผม มีหมดเลยนะ
ผมคลิปส่งผมส่งไปในในที่เดียวกันในในใน inbox อาจารย์
อ๋อเป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรครูเรียกอะไรเรียกหัวคิวหรืออะไร
ครูเรียกหัวคิวร้านค้าน้ำคือหมายว่าร้านค้าที่มาขายของในโรงเรียนอ่ะคือไป
อ๋อได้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 นะ
ไปร่วมไปร่วมกับร้านค้าและโดยที่ร้านค้าเนี่ยขายน้ำราคาเจ็ดบาทซึ่งเป็นผิดสัญญาผิดสัญญาประมูลื
อ่า อ มได้ได้อย่างนั้นเดี๋ยว
พอผิด
เดี๋ยวอาจารย์ดูในในคลิปอันนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะ
ขึ้นได้เหมือนกันอาจารย์แต่เรื่องแต่เรื่องนี้มันพีคตรงนี้สิคือเรื่องเนี้ยผมเองเนี่ยผมเห็นเป็นเรื่องทุจริตและเดือดและเด็กก็เดือดร้อน
ครับ เออ
เราเราไปร้องผอเขต
ครับ
เราไปร้องผอเขตเราไปร้องสปทผมไปร้องถึงเลขาสปทร้องอะไรร้องไปถึงรัฐมนตรี
นะฮะ
รัฐมนตรีให้เลขามารับเรื่องสุดท้ายผมร้องเลยเนี่ยผมร้องเองนะเป็นปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ช่วงนี้ไม่มีไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแล้วผมถือว่า
ได้ได้
ผมถือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนรวม
ครับ
ผมไม่ได้เสียหายผมไม่ได้เกี่ยวข้องแต่มันเรื่องที่เขาโกงเด็ก
ครับ ครับ
แล้วพวกนี้มันเหมือนกันมันเป็นการเรื่องทุจริตในในองค์กรที่เป็นฝังรากลึกไปแล้วแต่ผมถือว่าคุณจะทุจริตเรื่องเรื่องหัวคิวเด็กค่าหัวเด็กในเรื่องของคุณ
อืม ครับ ครับ
แต่คุณโกงค่าน้ำเด็กเนี่ยผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์ฟังแล้วแล้วโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนของในหลวงโรงเรียนในนนทบุรี
อืม ครับ
โรงเรียนเดียวที่ที่ใช้ใช้ตาของในหลวง
ครับ
อืมไม่สมควรไม่สมควรฝากด้วยครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับ ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ